สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนอื่นผมก็ขอสรุปคู่ VIP ของผมนะครับ เมื่อคืนก็ให้คู่ระหว่างคู่เกสเซนนะครับพบกับ เอเวอร์เบิร์กผลก็ปรากฏว่ายิงตั้งแต่นาทีที่ 12 แล้วก็เงียบเลยนะครับ ก็ถือว่าคู่นี้ก็ทำการยกไปนะครับนะได้ราคา 1 ลูกราคาเดียวนะครับ แล้วก็เงียบเลยแต่ว่าจบด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามบทวิเคราะห์ที่ ทีมเยือนจะบุกชนะราคา ครึ่งพบลูกตามราคาพูนะครับนะก็ท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆไว้ลงทุนก่อนใคร อยากเข้ากลุ่ม VIP ดีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย แอดไปเลยครับ แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้น แล้วท่านก็จะได้ตัวฟุตบอลจาก แอดมินรวมถึงของพี่ๆเสือหลายท่านนะครับ ผมก็จะทิ้งเพจไว้ใน YouTube นี้ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับอ่ะวันนี้ก็มาเข้าเรื่องของเรา ผมก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอล โปรตุเกส U23 นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง Rio Ave U23 พบกับเบนฟิก้านะครับ เป็นฟุตบอลรีเกชั่นกรุ๊ปหรือฟุตบอลลีกก็ไม่แน่ใจนะครับ ในของเว็บทีสกอร์เนี่ยเขาบอกว่าเบนฟิก้าเนี่ยอยู่อันดับที่ 5 แล้วก็รีโออาฟอยู่อันดับที่ 8 นะครับนะ ก็ตามตารางคะแนนขึ้นมาอย่างนี้แต่ในการแข่งขันมันขึ้นของรีเกชั่นกรุ๊ปนะครับเป็นนัดที่ 11 ของฤดูกาล นะครับนี่ฮะคู่ของรีโออาฟอันดับ 8 กับเบนฟิก้าอันดับ 5 U23 แต่ในตารางนี้กับเป็นเบนฟิก้าอยู่รองจ่าฝูงนะครับ แล้วก็รีโออาฟนั้นอยู่อันดับที่ 8 เลยทีเดียว แต่ก็อันนี้เป็นตารางคะแนนของรีเกชั่นกรุ๊ปนะครับหรือว่า ก็เบนฟิก้าอันดับสูงกว่าแล้วกันนะฮะเข้าใจตามนี้อ้าวทีนี้ไปดู ฟอร์มเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตารางลีกผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นยังไงเอามาดูฟอร์มล่าสุดเลยกัน ที่จะใช้เป็นตัววัดผลในวันนี้ มาดูฟอร์ม 6 นัดล่าสุดของรีโออาฟครับ แข่ง 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 8 เสีย 9 เก็บได้ 8 คะแนน ยิง 8 ประตูก็คิดเป็นเฉลี่ยยิงนัดละ 1.33 ต่อเกม เสีย 9 ก็คิดเสียเฉลี่ย 1.5 ต่อเกม ฟอร์มโดยรวมก็กลางๆครับ มียิงได้แล้วก็มีเสียประตู ไปดูผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้า U23 ครับ 6 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 14 เสีย 8 เก็บได้ 10 คะแนน ยิง 14 ก็คิดเฉลี่ยเป็น 2.33 ต่อเกม เสีย 8 ก็คิดเฉลี่ย 1.33 ต่อเกม ก็เกมรุกถือว่าทำได้ดีกว่ารีโออาฟนะครับ ยิงเฉลี่ยถึงนัดละ 2.33 ต่อเกมเลยทีเดียว แต่ก็มีเสียประตูครับคู่นี้ คู่ของ เบนฟิก้านะฮะเสียไปถึง 8 ก็คิดเฉลี่ย 1.33 คู่นี้นะหลังก็พอมีช่องโหว่ทั้งคู่ แต่เกมรุกเบนฟิก้าดีกว่านิดนึงไปดูฟอร์ม ที่พบกันล่าสุด เจอกันเมื่อวันที่ 24 เดือนมกรานะครับ ล่าสุดนี้เองเดือนที่แล้ววันที่ โทษทีครับปี 2021 เป็นเบนฟิก้าเปิดบ้านพ่ายให้กับลีโออาฟไปสกอร์ 1-3 นะครึ่งแรกยิง 2 ลูกเหรียญราคาไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่เปิดมา แต่วันนี้ นะครับ ราคาเปิดมาให้เบนฟิก้าต่อครึ่งลูก พูจ่าย 1.79 เสมอ ผู้เสมอจ่าย 3.65 แล้วก็ฝั่งลีโออาฟชนะจ่าย 3.50 ราคาค่อนข้างนิ่งนะครับของบริษัทคราวนะครับ ไปดูของเบส365 กันบ้างครับ โทษทีครับ นี่ฮะบริษัทเบส365 มาดู ราคาแฮนดิแคปนะครับเบสเปิดมาที่เบส365 เปิดมาที่ราคาครึ่งลูก จ่ายน้ำให้ฝั่งลีโออัพ 1.98 จ่ายให้กับเบนฟิก้า 1.82 ส่วนราคาแฮนดิแคปปัจจุบันไหลไปที่ครึ่งครบลูก จ่ายน้ำให้กับ ลีโออัพ 1.85 จ่ายน้ำให้กับเบนฟิก้า 1.95 ราคาของเบส365 ปรับจากครึ่งลูกมาเป็นครึ่งครบลูกนะครับ ไปดูราคาพูครับ ราคาพูเปิดออกมาบอกว่าถ้า ลีโออัพชนะจ่าย 4.50 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.80 ถ้าเบนฟิก้าชนะจ่าย 160 ในราคาเปิดตอนแรกครึ่งลูกกับพู 1.60 นะครับนะราคาพูตรงนี้เป็นราคาพูของราคาครึ่งควบลูกด้วยซ้ำซึ่งโต๊ะมองว่าเบนฟิก้าจะชนะ ขาดเลยนะครับคู่นี้นะก็คือกินราคาครึ่งควบลูกด้วยซ้ำก็คือยิงห่าง2ลูกแต่ราคาพูปัจจุบันไหลบอกว่าถ้าลีโออัพชนะจ่าย 4.33 ปรับลงนะครับ ถ้าเสมอกันจ่าย 3.60 ปรับลงเช่นเดียวกัน และถ้าเบนฟิก้าชนะจ่าย 1.70 นะครับนะทีนี้ทำไมปรับพูเจ้าบ้านลดลงแล้วก็ปรับ ฝั่งทีมเยือนเพิ่มขึ้นแทนที่จะเป็น ของทีมเยือนลดลงใช่ไหมครับก็คือ ผมมองไว้อย่างนี้นะครับว่า ด้วย ฟอร์มของ ลีโออัพก็พอใช้ได้นะครับมียิงได้แล้วก็เสียประตูส่วน เบนฟิก้านั้นอาจจะดีกว่านะครับแต่ก็มีเสียประตูเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ผมมองว่าจะเป็นบอล3หน้านะครับ นะ พู ของฝั่งเจ้าบ้านเลยปรับลดลง เพราะว่า เจ้าบ้านมีฟอร์มที่ใช้ได้ คู่นี้อาจจะเสมอกันครับ แต่ผมมองว่าจะเสมอกันอย่างมีสกอร์ เพราะว่าราคาพูของเบนฟิก้าไม่ได้การันตีว่าจะชนะใน rate ครึ่งครบลูก แต่การันตีว่าจะชนะ rate ราคาครึ่งลูกนะครับนะสำหรับราคาพู 1.70 เพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้เบนฟิก้าอาจทำได้ดีกว่า แต่ริโออาฟ จะสู้เช่นกัน เพราะว่าเล่นในบ้านด้วย ฉะนั้นแล้วคู่นี้ผมมองว่าอาจจะมีสกอร์จากริโออาฟด้วยเบนฟิก้าด้วยอาจจะจบ 1-1 หรือเบนฟิก้าอาจจะบุกมาชนะ 2-1 นะครับ ฉะนั้น VIP ของผมวันนี้ผมให้คู่ระหว่าง รีโออาฟ U23 พบกับเบนฟิก้า U23 นะครับ รอราคา 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ ท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมจาก แอดมินแล้วก็จากทีมงานเสือที่ศึกษาราคากันนะครับนะ เพื่อให้ฟุตบอลในแต่ละวันนะครับ สนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแอดไปเลยครับ แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นแล้วบอกว่า มาจากช่องลงเป็นยิงของผมนะครับนะก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ